บอกเลยว่าอยากทานอาหารร้านนี้ทุกวัน ไปเจอร้านอาหารลับๆร้านหนึ่งแถวนวนคร ที่รสชาติคืออร่อยเด็ดไม่พอ แถมราคาคือโคตรจะจึ้ง อาหารแต่ละอย่างคืออัดแน่นไปด้วยคุณภาพ แล้ว point เด็ดเลยคือ สั่งมาเต็มโต๊ะแบบนี้ แต่เช็คบิลมาไม่ถึงพันหกเอาดีๆกำไรอยู่ตรงไหน ร้านเขาขายเอาสังคมปะเนี่ยถามจริง ใครอยู่แถวรังสิตนวนคร ถ้ายังไม่รู้จักร้านนี้บอกเลยว่าพลาดมาก
มาเที่ยวกันวันนี้ พามาเช็คอินกันที่ร้านครัวรวยมิตรบรรยากาศร้านด้านในสวยงามกว้างขวาง ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นอบอุ่นไปกันเอง ที่นั่งมีให้เลือกเยอะ และมีดนตรีสดเพราะให้ฟังกันด้วยนะไว้คือดีมาก เมนูอาหารนี่ก็มีให้เลือกทานกันหลากหลาย เป็นแนวอาหารไทยสไตล์ฟิวชั่นสำหรับราคานี้ต้องขออวยยศให้เลยเพราะ friendly แบบสุดๆ แต่ละจานเสิร์ฟมาแบบ portion ใหญ่ๆ ในราคาเริ่มต้นแค่หลักร้อย บอกได้เลยว่าได้อิ่มกันแบบสบายกระเป๋าที่แท้ true เลยจริงๆ
อาหารก็คือเสิร์ฟไวมาก แป๊บเดียวก็มาเต็มโต๊ะแบบนี้แล้วค่ะ เปิดกันที่เมนูแรกที่ขอ proud to present เลย กับฉู่ฉี่ปลากระพง เสิร์ฟมาแบบตัวใหญ่เบ้อเร่อสำหรับรสชาตินี่คือต้องยกให้เป็นที่สุด ปลาที่ทอดมาแบบกรอบๆถูกเคล้ามากับน้ำแกงรสเด็ดแบบคลุกคลิก บอกเลยว่าอร่อยแสงออกปาก แกงเผ็ดไก่หน่อไม้ดองนี่ก็ต้องยกนิ้วให้ น้ำแกงกะทิสดเข้มข้นปรุงรสมาแบบอร่อยถึงใจ พร้อมไก่และหน่อไม้ดองอ่อนๆนุ่มๆ ตักราดบนข้าวสวยร้อนๆแล้วทานบอกได้เลยว่าอร่อยจริงจังมาก
แกงส้มปลากระพงทอดนี่ก็ทำถึงน้ำแกงร้อนๆหอมๆรสชาติแบบถึงเครื่องทานพร้อมเนื้อปลากระพงที่ทอดมาแบบกรอบๆคืออร่อยจนวางช้อนไม่ลงกันเลยครับและจะมาเป็นผัดกะเพราที่เหมือนกันไม่ได้เพราะนี่คือเมนูไก่ทอดป้าติงที่ใช้ส่วนสะโพกติดน่องทอดมาแบบชิ้นใหญ่ๆแล้วราดด้วยซอสกะเพราที่รสชาติจัดจ้านอร่อยจะหยุดอีทไม่ได้เลยจริงๆครับ
แซลมอนวาซาบินี่ก็อร่อยเกินเรื่องมาก แซลมอนชิ้นใหญ่สดหวาน ที่ถูกคลุกเคล้ามาพร้อมน้ำยำแซ่บซีดได้กลิ่นวาซาบิขึ้นจมูกหน่อยๆ อร่อยถูกใจจนไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยค่ะ และยังมีอีกหลายเมนูเลยค่ะที่สั่งมาทาน ทั้งทอดมันปลากาย กุ้งพันตะไคร้ทอด ลาบหมูทอดและสันคอหมูย่างจิ้มแจ่วชิ้นหนาๆนุ่มๆ แบบนี้คือดีไม่ไหว แต่ละอย่างคืออร่อยติดใจ จนอยากจะมีบ้านไว้ข้างๆร้านเลยจริงๆ
เป็นร้านอาหารที่ได้มาทานกับครอบครัว และทุกคนชมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า อร่อยเลิศถูกปากถูกใจ ได้ฟังเพลงเพราะๆในบรรยากาศสุดฟิน แถมราคาน่ารัก พร้อมบริการที่ดีเยี่ยมแบบนี้ ขอรับรองเลยว่าครอบครัวเราจะต้องกลับมาซ้ำอีกแน่นอน
แล้วมาทานมาเที่ยวกันเยอะๆนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย